สวัสดีครับ มาพบกับช่องน้องยนต์แม่หญิงคู่รักต่างวัยนะครับผม เอฟ ซี หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมไม่เห็นแม่หญิงแม่หญิงไปไหน คือแม่หญิงแก อยู่ที่บ้านนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม อยู่ที่อำเภอกุมภวาปี แต่น้องยนต์ มาทำงานที่จังหวัดหนองบัวลำภูครับผม ก็เลยไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ ก็จะกลับไปเติมกำลังใจ เติมกำลังใจประมาณเดือนละครั้ง แล้วก็กลับมาสู้งานต่อนะครับ ก็ เพราะภาระ ทุกคนก็ย่อมย่อมมีภาระนะครับ ก็เลยต้องตอนนี้ก็เลยได้แยกกันอยู่ก่อน อีกประมาณอึดใจเดียวครับผม วันนี้ก็ประมาณวันที่ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ ครบกำหนด เดือนละครั้ง ไปเติมกำลังใจ วันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ฝาก เอฟ ซี กดไลค์ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ชื่อ น้องยนต์แม่หญิงคู่รักต่างวัยนะครับผม และช่อง TikTok คือช่อง แม่หญิงน้องยนต์คู่รักต่างวัยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องยนต์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ รัก เอฟ ซี ทุกท่านครับ บ๊ายบาย